และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอย การตัดสินผลการแข่งขันระหว่าง นางฟ้าแป้ง และนางฟ้าวุ้นเส้น ว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งกาแฟ ในวงการนางฟ้าแห่งประเทศไทย ใครไม่ใช่นางฟ้าเดินดินไก่กาอาราเล่ธรรมดา ใครจะเป็นนางฟ้า barista ตัวจริง ชงจริง ในรายการของเราติดตามชมกันได้ช่วงนี้เลย
ถึงช่วงลงคะแนนแล้วค่ะ ขอเชิญพนักงานทุกท่านนะคะ ลองชิมดู เราจะไม่บอกว่าของใครคือของใครนะคะ ลองชิมทั้งสองแก้ว และอยากให้คะแนนใครให้เลย รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยค่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากัน
อืม มีแล้วค่ะ มีแก้วในดวงใจแล้ว
โอเค เหมือนเลือกตั้งยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ไหวไหมไหวไหม อันนี้ใส่ไว้ในนั้นก็ได้ค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
หวานค่ะ
หวานเหรอ ชิมเลยโอ้ ท่านต่อมาค่ะ เป็นไงคะอันนี้
ก็อร่อยค่ะ
หวานเค็ม มันขม
มันค่ะมัน
มัน แก้วนี้นะคะ
แก้วนี้อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากตายแล้ว ดูเหมือนจะมีอยู่ หนึ่งคนนะคะที่ทำได้อร่อย
แค่กรรมการ3ท่านแรกที่ลองชมลองชิม กลับมีความเห็นไปทิศทางเดียวกัน เทคะแนนให้สาววุ้นแบบเทกระจาด แต่ของอย่างเงี้ยก็ประมาทไม่ได้ อะไรอะไรก็ไม่แน่นอนในรายการนางฟ้าเดินดิน เพราะกรรมการของเรายังมีอีกเพียบเลย
ตอนนี้เราก็มีแขกกิตติมศักดิ์นะคะ เป็น แขกในร้านนั่นเองนะคะ ขอเชิญคุณพี่รบกวนนิดนึงนะคะ อยากจะให้ชิมนิดนึงค่ะว่ากาแฟของดาราทั้งสองท่านเนี่ย แก้วไหนอร่อยกว่ากัน แก้วนี้เป็นยังไงคะ
ก็ธรรมดาค่ะ
ธรรมดา พูดง่ายๆว่าก็งั้นๆนะคะ อีกแก้วหนึ่งค่ะ แก้วนี้นะคะ
หวานนะคะ
หวาน ปกติชอบทานหวานหรือทาน
ทานเข้มค่ะ
เข้ม อ๋อ เป็นคนชอบทานเข้มนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ไม่รบกวนแล้วค่ะ เรารบกวนแขกมาอีกหนึ่งท่านนะคะร้านนี้นี่คนเยอะจริงๆค่ะ
อ๋อ200
ชิมเลยค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
หอมหอมหวานนะครับ
หวานหอมๆนะคะ แก้วนี้เป็นไงคะ
อันนี้จะเข้มๆนิดนึงครับ
เข้มๆนิดนึง ชอบเข้มหรือชอบหวานคะปกติ
ชอบหวานครับ
ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยตอนนี้คะแนนสูสีมากนะคะต้องตัดสินด้วยคนหลังๆแล้วขอเชิญหน่อยค่ะ ขอรบกวนนิดนึงนะคะ นี่ก็คือแขกในร้านอีกหนึ่งท่านค่ะชิมเลยค่ะ ให้แก้วไหนดีคะใส่อันนี้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยลุ้นสุดๆณจุดนี้ กรรมการอีก 4 ท่านต่อมา แบ่งกันให้คะแนนสองสาวแบบยุติธรรมมาก บวกให้นางฟ้าวุ้นเส้นไปอีก 2 รวมเป็น 5 คะแนน ในขณะที่นางฟ้าแป้งก็ได้ไป 2 คะแนนตามมาติดๆ ตอนนี้ชีวิตของสาวแป้งอรจิรา อยู่ที่คะแนนจากกูรูพี่ปอเพียงคนเดียวเท่านั้น ไปลุ้นกันกับโค้งสุดท้ายของเธอ และการตัดสินในวันนี้กันเลยจ้า
ขอเชิญกลับมาให้คะแนนค่ะจะชิมอีกทีนึงไหมคะ
ใช่พี่บอขอชิมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
เอาเลยค่ะ
โอ้พอดูจากคะแนนแล้วสูสีมากเลย
ตอนนี้จะได้จำไม่ได้แล้วด้วยว่าของใครเป็นของใคร
ใช่สูสีสูสี
ค่ะ อ่ะไม่ถามแล้วดีกว่าให้คะแนนเลยดีกว่านะคะพี่ปอ
อันไหนดีนะ
อันไหนดีนะเอาตามรสชาติเลย
โอเค
โอ้โหเรียกได้ว่าสูสีจริงๆเลยเดี๋ยวขอนับก่อนนะว่าสองสาวนี้เนี่ย ใครจะชนะอ่ะขอเชิญทั้งสองสาวกลับมาค่ะไม่เท่ากันแล้ว
พอ เดี๋ยวจะนับให้ดู ของแป้งนะ 1 2
2 3
3 4
4
5 6 7 8 โอเคไหม
ส่วนของวุ้นเส้นนะคะ เมื่อกี้ของแป้งมีสีของวุ้น1 2 3 4 5
รอด
6
โห เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจกูรูอย่างพี่ปอมากกว่าสำหรับกาแฟสูตรใหม่ใส่กิ้งของสาวแป้งอรจิรา แต่คะแนนมหาชนกลับพุ่งไปที่กาแฟจากครัวแล้วแต่วุ้น จึงชนะแป้งไปแบบ 6-4 คะแนน เชื่อดเฉือนกันไปแบบขนแขน stand up ทำให้นางฟ้าวุ้นเส้น รับตำแหน่งนางฟ้า barista ในวันนี้ไปเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะ
และแน่นอนค่ะ วุ้นเส้นเป็นผู้ชนะค่ะ
ก็อย่างว่าเราเด็กสุดเนาะภารกิจอะไรพวกนี้เนี่ย
ขอพี่บ้างเหอะเดี๋ยว ท่าทางเดี๋ยวจะเหนื่อย
โอเค โอเค
เพราะว่าพี่คิดไว้แล้วว่าจะทำอะไร
อ่ะเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมวันนี้
วันนี้โอเค อยู่ในห้องแอร์แล้วก็แบบได้กินกาแฟอร่อยๆด้วย
โอเคไหม
happy ทำเป็นแล้วด้วยตอนนี้
เออ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราก็ได้ผู้ชนะแล้วก็คือวุ้นเส้นนั่นเอง ฉะนั้นภารกิจหน้าแป้งจะต้องทำกับเมย์ค่ะ แต่จะเป็นอะไรเนี่ยต้องติดตามเลย และแน่นอนวันนี้มีทั้งหมด 6 คะแนนนะคะ 1 คะแนนเนี่ยเท่ากับ 200 บาท ฉะนั้นมีทั้งหมด 1,200 บาท ซึ่งเราทั้ง 3 คนเนี่ยลงมติกันแล้วว่าจะไปทำบุญที่บ้านพักคนชราบางแคค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอมากนะคะที่ให้สถานที่แล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณร้านมองบลังด้วย
ก็ยัง มาสอนเราด้วยในการทำกาแฟนะคะ
มองบลังเกษตร-นวมินทร์อืม
มองบราง เกษตร-นวมินทร์นี่เองใกล้ๆนะคะยังไงอย่าลืมมาอุดหนุนกัน แต่ว่าวันนี้เราทั้ง4คนคงต้องลาไปก่อนสัปดาห์หน้าจะพบกับภารกิจอะไรต้องติดตามในรายการนางฟ้าเดินดินวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นางฟ้าเดินดินค่ะ สวัสดีค่ะอย่าแกล้งคนรักตัวเอง
อย่าแกล้งเขานะ
เอาร้อนๆเลยอ่ะ
บ้า
หนึ่ง
เสร็จเรียบนี่แป้งกำลังจะเอานิ้วถูค่ะ
ขอหลอด ใช่ใช่ไหม
แล้วก็ถูในการทำความสะอาดด้วยนิ้วของตัวเอง
ขอเช็ดมือก่อนได้ไหม
เออ แน่น้อยหน้าน้องนักเพลงของใครวะ ไม่ใช่ เป็นเพลงแบบ อะไรนะ เออ ร้องไงนะ เออ
หลังจากที่พี่ปอดูการวัดแววจากที่ทั้งสองท่านได้ชงกาแฟให้พี่ปอดูนะคะ พี่ปอว่าแววของคุณวุ้นเส้นนะ ของคุณวุ้นเส้นดูเขาเป็นคนดูตั้งใจอ่ะแล้วก็ดูทะมัดทะแมงนะคะ น่าจะมีแววที่ดี แต่คุณแป้งเองก็มีแววที่ดีนะคะ แต่แกแบบจะออกแบบ เกรงๆไปนิดนึง แต่ว่ามีแววทั้งคู่อะค่ะ พี่ปอว่า ตัดสินใจยากจังเลย แต่ว่าพี่ปอต้องขอฟันธง พี่ปอมองภาพรวมนะคะ พี่ปอขอฟันธงให้คุณวุ้นเส้นชนะแน่ๆเลยค่ะ ครั้งนี้